สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมากับช่อง Garun Channel นะคะ วันนี้ก็คือแบบเพิ่งตื่นนะคะ แต่คือแบบล้างหน้าอะไรเสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือแปะสิวไว้นะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารเช้ากัน ยังไงไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่เนยลงไปค่ะ โอเค ต่อไปเราก็ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ เพื่อให้ไข่เนี่ยสุกนะคะ โอเคค่ะทุกคน ไข่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ทาเนยอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ปิ้งขนมปังค่ะ เพื่อให้ขนมปังเนี่ยนะคะ มีความกรอบค่ะ ระหว่างปิ้งขนมปังนะคะ เราก็มาทำไข่คนค่ะ โดยการตอกไข่ใส่ไปในถ้วยนะคะ แล้วก็เติมนมสดลงไปค่ะ เพื่อความนุ่มนะคะ เสร็จไปแล้วหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วเราก็ปิ้งต่ออีกหนึ่งแผ่นค่ะทุกคน เราจะใช้สองแผ่นนะคะ ขนมปังของเราก็ได้แล้วนะคะ ต่อไปก็ทาเนยลงไปค่ะ ต่อไปเราก็เทไข่ลงไปได้เลยนะคะทุกคน อย่าเพิ่งไปคนนะคะ รอให้ไข่เซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ค่อยๆคนเบาๆนะคะ พอไข่เริ่มจับตัวเป็นก้อนนะคะ เราก็ใส่เบคอนลงไปเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าทุกอย่างจะสุก แล้วก็ได้ที่ก็คือตักขึ้นมาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็ตักไข่ขึ้นไปพักไว้ก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ต่อไปเราจะมาขั้นตอนวิธีการจัดจานกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับการจัดจานนะคะ ก็คือไม่มีอะไรมากเลยทุกคน ก็คือจัดตามแบบว่าความชอบของตัวเองได้เลย อยากกินอะไรก็คือใส่ๆไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน อาหารเช้าของเรา น่ากินมากเลย ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ